มันซาบซึ้งใจนะกับกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะฮะที่เห็นคือบางครั้งมันตื้นตันแล้วมันพูดไม่ออกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันอัดแน่น
โอ้ย จริงค่ะ ถูกต้อง อ่ะเมื่อสักครู่นี้มีผู้บริหารและสดๆตรงนี้นะคะแฟนคลับของน้องนัทนิสามณีนะคะมามอบเงินสดๆตรงนี้
ครับ จริงหรือเปล่า
ฮะ
นัทมาริสานัทมาริสา
นัทมาลิสาอ๋อน้องนัทมาลิสาเอ
นัทนิสามณีอินฟูจ้ะเออนัทมาริสาจากโกลเด้นซอง
ออยู่นี่นัทมาลิสายังไง
มอบเงินจำนวนหนึ่งแสนสองพันบาท
หนึ่งแสน สองพันบา ท
กราบขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนค้ลับของนัทมาริสาด้วยนะครับ
วู้ฮู โอ้โหขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะฮะ
มีอะไรอยากจะฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ร่วมวันนี้ไหมจ๊ะ
ก็ขอพูดแทน เอฟ ซี ของ
เออพี่นัท
พี่นัทมาริสาเลยกันนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบบว่าสนับสนุนศิลปิน จริง ๆ แล้วเขาสนับสนุนศิลปินทุก ๆ คนใน Golden Song เลย
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแบบเขาเรียกว่าให้ให้กำลังใจให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่ประสบภัยนะคะขอให้ผ่านพ้นไปโดยไวค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณมากคร
น้องนัทไม่ได้มาแต่ว่า
ับ
เอฟ ซี ส่งกำลังใจมา